หลังจากเราแกะปลาแล้วเราก็ตำใส่กับเห็ดกระด้างกับ ป่น เราตำ หอมงาครับ มื้อนี้เป็นโอกาสดี ได้กินซุปเห็ดกระด้างอีแม่เฮ็ดให้กิน แซ่บแซ่บ เพิ่นสิเอา ต้นหอมครับผักชีมาหั่นซะติ
เอาลงมาสู้
แม่นบ่แม่ ซุปเห็ดกระด้างโอ้ ใส่ซิมมันก่อน ซิมคำแล้วคำเล่าติดใจ
ชิมโลด
<laughs> ใส่
ซิน
อืม อืมครับ แซ่บอีหลีบ่
แซ่บอีหลี
โอ้แซ่บอีหลีเนาะเฮ็ดซุปเห็ดกระด้างบอกทีแหละ <laughs> ยิ้ม
เราไม่ได้สั่ง
แซ่บเนาะ แม่
แซ่บแซ่บแซ่บ
ซิมมึงแหน่ซิมมึงเบิ่งแหละฝีมือเจ้าของ โอ้ย โอ้ยนัวเนาะบ่ต้องใส่ชูรสก็แซ่บแม่นบ่แม่
เขาใส่กระปุ่นมาเลยดิ
ติ โอ้ยป่นกับเปิดนี่แม่แม่แม่ แม่เปิด เปิดหม้อเนี่ย ปลาเข็ง มีแต่ตัวใหญ่ๆ <laughs> ตัวใหญ่นะปลาเข็ง
ปุ่นบนเบิดยังสิได้ปุ่นอยู่อยู่
เออ เดี๋ยว ก็แล้วแหละครับ เสร็จซุปเห็ดกระด้าง ฝีมืออีแม่เฮ็ดให้กิน แซ
มันก็ใหญ่หลาน่นะ
บๆฝีมือยายหลานนำเนาะ โอ้
บ่มันแต่กับ
อืม
เรา